วันนี้ก็อีกเช้าหนึ่งที่กุดกั้ง อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น อีกสักพัก กินข้าวกินปลาแล้วก็จะกลับพิษณุโลกแล้ววันนี้มาดูวิถีชีวิตเขาน้ำ เขื่อนอุบลรัตน์ยันถึงนี่เลยนะแกมลิง นาแถวนี้เขาก็ขายเหมือนกันขายสิทธิ์ขายนั่น ลิบเลย เช้านี้ที่กุดก้าง อำเภอหนองนาคำ อากาศสดชื่นแจ่มใส นานได้มาทีก็ไม่เห็นอย่างนี้ก็ดี
มองกล้องอยู่เนี่ย เวลาหยุดก็กด เวลาหยุดก็กดแล้ว
เอ้า กดโดนอะไรวะ
กดแดงนั่นแหละแล้วก็หยุด เอาอย่าเพิ่งกอดเขา มองกล้อง <laughs> ยิ้มนี่ <laughs> เอายิ้มอย่างนั้นนะ <laughs> จับมือกัน หลายๆนาที นะจับมือกัน <laughs> จับมือกัน จับมือกัน0
เอากี่วิ
กิโล ไม่ก็ต่อไปเลย ต่อจากอันเมื่อกี้
แล้วก็หยุด
หยุด